คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา สามทุ่มนั่นเองนะครับ ทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกม Jack Frost นะครับผมโอเค อยู่ในค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคก็ทุนมา แปดร้อย นะครับ เราเอา bet bet แปดก่อนละกันนะครับ ทุกคนดูดิว่าซื้อเท่าไหร่ ซื้อ หกร้อย นะครับ ทุนแปดไอ้ bet แปดนะครับผมซื้อไปที่หกร้อยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะไหลหรือเปล่านะ มันก็เหมือนเกมพวกคีโอพตาหรือเปล่านะครับ ของแจ็คฟอร์ดนี้เนาะ ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้เออเหมือนกันนะครับทุกคน ถ้ามีเป็น Y ลงมาก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เนาะ โอเคได้ Y ไปต่อครับ มาครับโอ้โหจบแล้ว ได้ตัวคูณ ยังไงเอ่ย อันนี้รอดูอยู่นะครับ ดูหน้าลายแล้วไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับ อืมแต่ว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเราก็ เล่นได้มาอยู่นะครับ ได้ถอนเลย ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสวย เออต้องงี้ดิ เอาจบแล้ว เอ้ยได้ได้ต่อนะ อย่างนี้มีลุ้นต่อนะครับ โอ้โห จบเลย ได้เท่าไหร่เนี่ยหกสิบเอ็ด <laughs> ไม่เยอะนะครับทุกคนมันไม่ใช่ตัวแพงนะโหเนี่ยเนี่ยแบบนี้ไม่ยอมมานะครับ เอาแล้วไง นี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะครับทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ นี่ถ้ามาทั้งแถวเลยรู้เรื่องนะ ตัวเมื่อกี้นี่คือแพงมากแจ็คฟอร์ดมาเองเลยนะครับ โอเค ก็เงินรางวัลรวมไปที่ สี่ร้อยสิบสี่ นะครับทุกคนก็เกือบจะซื้อไม่ได้อีกรอบนึง มา ขาดทุนแล้วครับ ตาแรก ไม่เป็นไรนะครับ จุดที่สำคัญคือให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับทุกคน <laughs> ถอนไม่ว่านะครับ เสีย เอฟ ซี ไปไม่ได้นะครับผม โอเคเนี่ยมาดูรอบนี้เป็นยังไงเนาะ แอดก็ยังเจ็บคอไม่หายเลยเนี่ยพูดถึงเนี่ย พยายามอยู่นะครับ โอเคเป็นคูณสี่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ มาไหมไม่มา อ่ะเหลือสี่รอบสุดท้ายครับ แปดสิบเก้า โอ้โห อย่างเค็มเลยทุกคน บอกเลยไม่รอดเฉยลองปั่นเองดู free spin เฮ้ย ลุ้นอีกหนึ่งตัวครับทุกคน เอ้า อย่างนี้เข้าไหมอะเฮ้ย เข้าเองเฉย ต่อเนื่องเลยทุกคน <laughs> เอามา มาได้ไง อันนี้ไม่ได้ซื้อนะทุกคน เพราะเราซื้อไม่พอแล้วนะ เมื่อกี้กะว่าจะปั่นต่อ ปั่นเองไปเลย เออ สวยดีอย่างนี้ เอาแล้วไง ตัวเคนี่แพงกว่าเลขเก้าเมื่อกี้แน่นอนเลยผมว่า โอ้โห แต่ได้แค่นี้นี่นะ โอ้ my god ไม่ได้ง่ายนะครับ สำหรับช่วงสามทุ่มนี้ในเกมนี้นะ เนี่ยอยากได้แจ็คฟอร์ดอะแพงมากทุกคน แต่ยากนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราเก็บเล็กเก็บน้อยไปแล้วกันเนาะ ไหนๆเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมยังงงๆอยู่ว่าเข้า scatter ได้ยังไงนะครับ มันต่อเนื่องกันเลยทุกคน โอ้โห คูณหกแล้วครับ ตอนนี้ไปต่อด้วยจังหวะนี้ คูณเจ็ดสิ สุดครับ เจ็ดสองสิบสี่ ร้อยสี่สิบครับผม หนึ่งสี่สิบห้า ก็ยังดีนะทุกคนได้เพิ่มนะครับเนี่ย โอเค มีต่อไหม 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 โอ้โห ไม่มีต่อ คูณเก้า เก้าสองสิบแปด โอ้โห ร้อยเก้าสิบกว่าแน่เลย ร้อยเก้าสิบสี่นะครับ เหลือสามหมุนครับทุกคน เอาง่ายๆว่า หกร้อยนี่ซื้อพอนะครับทุกคน ซื้อเบ็ดแปดอะ จบไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก ครับผม โอ้โห ยังดีนะ กู้คืนมาได้หน่อย <laughs> โอเค ก็ มันเป็น หกร้อย เรา เราปั่นเบ็ดสิบสองเองไหม หรือจะซื้อ เอาเป็น เอายังไงดีอะ เอาเบ็ดสิบสองปั่นเหรอ ลองดู เมื่อกี้ปั่นเข้าอยู่นะ ซื้อ เก้าร้อยนู่นน่ะ ปั่นเองไปเลยครับทุกคน วัดใจไปเลย ในเมื่อซื้อแล้วก็ไม่ได้นะ ปั่นเองเผื่อจะได้มากกว่าก็ได้นะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ แล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ อืม free spin มานี่ดีใจเลยนะทุกคน แปดบาท อย่ามาแบบนี้สิ เออ เอาดิ มาดิ โห เจอรัว เจอรัว เออ ต่อครับ มีต่ออีก แล้วก็ยังมีอยู่ เอาแล้วไง แล้วก็ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยสี่สิบแปด ทุกคน กลับมาเท่าทุนเฉย โอเค ผมว่าผมเอาทุนกลับดีกว่าไหม เลิก <laughs> ผมเอาทุนกลับดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเล่นเกมอื่นดีกว่า หยุดเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคน การแข่งขันของเรานะครับ ไม่ใช่แข่งขันสิ อ่า การเล่นเกมของเราเกมนี้นะครับ Jack Frost นะครับ วิน อะไรเนี่ย วิน Jack Frost Winter เหรอ โอเค ก็ ผม ผมตัดสินใจแล้ว มันขึ้นขึ้นลงลงทุกคน ยังไม่มันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกมอื่นนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น อ่า ช่องในนี่กันหน่อย เดี๋ยวฝากไปดูด้วยนะครับ อ่า ช่อง Tomorrow วี หนึ่ง นั่นเองนะครับทุกคน แต่ก็ตอนนี้คลิปนี้เกมนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน โอเค ก็แอดยังไม่หายดีมาก อาจจะบอกว่าเสียงแปลกๆก็ได้นะครับ แต่ก็คนเดิมแน่นอนนะครับ เอฟ ซี คิดถึง เอฟ ซี เลยต้องรีบมานะครับทุกคน <laughs> กลัวว่าจะหายหลายวันเกินไปมันก็เนาะ เดี๋ยวจะคิดถึงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ บายครับผม